สวัสดีค่ะต่ายกูจะหนีเที่ยววันนี้เราจะไปดอยขุนตาลเราจะไปพิชิตปั๊มอุทยานไปก่อนเดี๋ยวไม่ทันรถไฟ ซื้อตั๋วสถานีขุนตาลนี่ของเราจากพิษณุโลกไปขุนตาลรถธรรมดานะจ๊ะ105 บาทเดี๋ยวรอดูตอนขึ้นกันนะฮะ สามทุ่ม 43รถออกจากพิษณุโลก ตัว ระหว่างรอไปขุนตาล นี่คือ การรอครับ แหลกนะแหลกนะ
มีเป็นจังหวะ เอาแล้วไม่น่าถามเลย
ถึงแล้วขุนตาล 4:44 ประมาณ 7 ชั่วโมงจากพิษณุโลก
พอเรามาถึงดิ <laughs> ลูกน้องเพียบเลย นี่ใครมาขุนตาลแล้วกินข้าวนะ <laughs> จะมีลูกน้อง <laughs> ระหว่างรอขึ้นดอยขุนตาลนะฮะ ใช้เวลาให้เป็นประโยชน์ ลิงชิงบอล ร้านข้าวตรง ข้ามสถานีรถไฟนี่ราคา 35 40
45หรือเปล่าอ๋อ35
ก่อนที่เราจะขึ้นอุทยานแห่งชาติดอยขุนตาลเราก็ต้องมาไหว้ศาลเจ้าพ่อขุนตาลก่อน อันนี้เป็นอุโมงค์ดอยขุนตาลจะอยู่ข้างๆกับศาลเจ้าพ่อขุนตาลอุโมงค์ดอยขุนตาลนะเป็นอุโมงค์ที่ยาวที่สุดในประเทศไทยยาว 1352.10 เมตร <laughs> 8 โมงเช้าเราเริ่มเดินแล้วรอดูว่าจะไปถึงกี่โมงไปครับ เริ่มแรกเดินก็จะเป็นแบบเป็นขั้นๆไปเลย เราจะไป 1,300 เมตรทางก็จะเป็นแบบว่าชันขึ้นชันขึ้นชันขึ้นไปครับไปครับ ท่านกำลังเดินเข้าสู่อุทยานแห่งชาติดอยขุนตาล ทำไมมันชันจังอะ มันแบบขึ้นเรื่อยๆเลยค่ะ นี่แค่เริ่มต้นนะนะ เนื่องจากว่าเราเดินมาสักพัก เราใช้อุปกรณ์เสริมแล้ว ทางมันขึ้นพอได้อะ เหนื่อยใครมีไม้พกไม้มีอุปกรณ์เสริมพกมานะครับมันจำเป็นนะ ทางก็จะเป็นชันๆขึ้นไป แต่ว่าทางเดินง่าย แต่จะเดินแบบขึ้นอยู่ตลอดพอเดินออกมา มันก็จะเจอถนน แต่ยังไม่ถึงที่ทำการอุทยานนะ มันก็จะเป็นไปลำพูนทางนี้ ไปขุนตาลทางนู้นทุกคนพอเห็นป้ายนี้นะที่ทำการอุทยาน กับลำปางทางขึ้นแบบโคตรชันเลยมันเป็นทางรถด้วยเขาบอกว่าให้เดินอย่างนี้ แล้วจะไม่เหนื่อยเดินถอยหลังเดินถอยหลัง ก็จะ ใครมาเดินถอยหลังแล้วมาบอกเราด้วยนะว่าเหนื่อยไม่เหนื่อยถอยหลังขึ้นเขา นี่และแล้วเราก็เดินมาถึงแล้วนะครับ นี่เดินจากข้างล่างที่ตรงสถานีรถไฟขึ้นมาที่ทำการอุทยานครึ่งชั่วโมง 8:30 อ่ะแล้วเริ่มเดิน 8 โมงเข้าไปอัตราค่าบริการ ผู้ใหญ่ 20 รถยนต์ 30
นักศึกษานักเรียน
10 บาท ตามนี้เลย พอเราขึ้นมาถึงใช่ป่ะเราก็ต้องเสียตังค์วันนี้เราเสีย 50 บาทเท่านั้นนะคะ คือค่ากางเต็นท์30 ผู้ใหญ่ 20 50 บาทก็เข้าไปนอนได้แหละ ตรงนี้เป็นห้องอาบน้ำห้องน้ำ ไปครับ ไปกันศูนย์บริการนักท่องเที่ยว
ที่รถไปส่งคือเขาไปส่งได้แค่ตรงนี้ถ้ามอไซค์
ใช่ค่ะถ้าจะนั่งรถยนต์ก็เข้าไป 2 โลคนละ50
2 โล
บาท
นี่นะ เรายืนอยู่เนี่ย เราได้เหยียบ2 จังหวัดเลย ไปร้านค้าสวัสดิการกัน ร้านค้าสวัสดิการก็จะมีตรงศูนย์บริการนักท่องเที่ยวข้างล่างที่เดียวเลย ถ้าขึ้นไปก็คือไม่มีอะไรแล้ว โอเคไป ซื้อของกินกัน ที่นี่ขายไม่แพง 15 บาท มาม่า 7 บาท ซื้อข้าวจากร้านค้าสวัสดิการขึ้นไปก็ได้ 50 บาท ข้าวแล้วก็กลับ สรุปเรานั่งรถไปถึงจุดเริ่มเดินนี่นะคะ เต็ม เดี๋ยวเรานั่งหน้า นี่คือทางที่เราเดิน
ทางที่เราจะต้องเดิน นี่ทางเดินเท้าเลย
ดีแล้วที่เรานั่ง
ครับผม
ที่ขึ้นมา
มัน จะรัด
รัดแต่มันก็ชัน
โอ้ถ้าเดินก็พอได้เหมือนกันนะเนี่ย อ๋อ ตรงนี้คือจุดเริ่มเดิน
ใช่แล้ว
เส้นทางศึกษาธรรมชาติรถมาส่งตรงนี้ ตอนนี้เรากำลังจะเข้าเส้นทางศึกษาธรรมชาติฮะ ก่อนเข้ามาก็ต้องมาตรงนี้ก่อน อันนี้คืออะไร ขยะ
ขยะขยะ
ขยะ มัดจำ100
บัตรประชาชนด้วย
ตอนนี้เราอยู่นี่จุดเริ่มเดิน ประมาณ5 กิโล 5 กิโล 400 เมตรไปฮะ ดูทาง เริ่มออกสตาร์ทจากจุดเริ่มต้น 9:54 เดี๋ยวรอดูถึงกี่โมง เราจะไปย2นะ ประมาณ 1.4 กิโลเมตรนะครับ ตรงนี้คือจุดยุทธศาสตร์1ก็จะเป็นอย่างนี้ ต่อไปจะเป็นทางขึ้นย2เป็นกระไดขึ้นมาเลย แบบนี้ เฮ้ย มีรถขี่ได้ด้วย
ขาขึ้นยากครับ
พอเดินมาเรื่อยๆ ทางมันก็จะเป็นแบบว่าเรียบๆไปอย่างนี้ แล้วมันก็จะมีที่ให้เราพักก็ เดินเหงื่อออกพอได้ แต่ทางก็คือจะเป็นแบบบันไดบันไดบันไดให้เราเดินแบบเดินง่าย แต่ว่าเหนื่อย ต่อไปหมดบันไดแล้วครับ จะเป็นทางดินแล้วนะ ก็คือทางเดินเรื่อยๆเหมือนกัน นี่ร9เคยเสด็จมาที่ดอยขุนตาลด้วยนะ นี่แล้วเขาก็มาเขียนอย่างนี้ ไว้ที่หิน เดี๋ยวเราพามาดูหินก้อนนี้หินก้อนนี้หินก้อนนี้
2516นี่2 512ใช่ป่ะ
ใช่แต่มันแบบเลือนลางแล้ว
อ่ะไปก่อน
1 กิโลแล้วครับ
ย 2
ยอ 2อีก400 เมตร โอ้ นี่ใครที่ขี้เกียจแบกกระเป๋านะอยากเดินตัวชิวใช่ปะจ้างเลยกิโลละ10 บาทเดินตัวปิ้วเลย เดี๋ยว ก่อนถึงยอ2โคตรกระไดเลย ใครบอกว่าดอยขุนตาลเดินง่ายไงวะ
2 โล2 โล
คนเหนื่อยเลย ชันแบบ ไอจุดที่50 เมตรหลังยอ2อะถ้าใครไม่ขึ้นอะนอนข้างล่างก็ได้ไม่ต้องเดินแบบปืดขึ้นมาแบบโคตรชันอะเหมือนจุดพีค ไปหาที่กางเต็นท์ก่อนไปขึ้นมามันจะเป็นอย่างนี้ ลานกว้างๆต้นสน นี่เราจะบอกไอทางขึ้นยอ2อีก50 เมตรอะเขามีอีกฝั่งนึงเว้ยมันจะไม่ค่อยชันเราเดินขึ้นมาถึง11 โมง
นี่คือลานกางเต็นท์ของเราในคืนนี้ เดี๋ยวเราจะเริ่มกางเต็นท์กันครับ นี่คือเต็นท์ของเรา ถ้าขึ้นมาเร็วกางเต็นท์เสร็จมันก็จะไม่มีอะไรทำเพราะเราไม่ได้ไปไหน ตอนนี้ก็เที่ยงครึ่งก็รอต่อไป รอไปขึ้นเขาพรุ่งนี้ตี 3ตรงนี้คือห้องน้ำมี4ห้อง เป็นส้วมอย่างนี้นะคะ เกาะไม่ไปไหนเลยอะ เตาข้าวเตาข้าว หุงข้าว เมนูหมูยอ น่ากินจัง โอ้ อันนี้เราจะทำเมนูผัดมาม่า ใส่เครื่องปรุงครับ คลุกเครื่องก่อนแล้วค่อยเอาไปพัก เดี๋ยวเรามาผัดกับไก่
ด้วยนม
ข้าวเย็นของเราบนดอยขุนตาลผัดมาม่า
อ่ะ หมูยอ
พระอาทิตย์เริ่มตกแล้ว นี่พอมืดแล้วเต็นท์ก็จะเปิดไฟ นั่งเล่น นี่ถ่ายรูปถ่ายรูป ตอนนี้ตี 4:30เรากำลังจะไป ยอ4กัน ทางไปยอ3ยอ4ไปยอ4อีกพันหนึ่งแต่เขาบอกว่ามันจะเป็นเนินวัดใจ เดี๋ยวไปกัน
มันวัดใจ ไม่เห็นอะไรทั้งนั้นตอนนี้หมอกมึก เหนื่อยไปต่อ อีก200 เมตรไป
อันนี้คือทางเนินวัดใจเขาก็ทำเป็นทางดีๆให้เราเดินแค่เดินขึ้นเนินเฉยๆ เดินง่ายเดินเรื่อยๆ แต่เหนื่อยพอได้นะ
ถึงแล้วแล้วดู บรรยากาศ นี่ไงยอ4จุดสูงสุดดอยขุนตาล
นี่เราลืมบอกเราขึ้นมาถึงประมาณ 6:09 ใช่ปะก็กี่ชั่วโมงวะน่ะ ตีสี่ครึ่ง ตีห้า
2 ชั่วโมงหน่อย
2 ชั่วโมงนิดๆอะไรเงี้ยเราเดินขึ้นมาจากย2ขึ้นมาย4ตอนนี้ก็ 7 โมงแล้วก็ยังเป็นหมอกอย่างนี้เหมือนเดิมหันไปทางไหนก็เป็นหมอกค่ะตอนนี้เราก็จะลงแหละเดี๋ยวยังไงก็คอยดูเราไปปั๊มตาอุทยานแล้วกันฟ้าเปิดแล้วเว้ย 7:30 สวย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  7:44เดี๋ยวไปเก็บเต็นท์ลงข้างล่างดีกว่าหมอกเต็มเลยไปนี่ตรงข้างล่างก่อนถึงขึ้นเนิน500 เมตรสุดท้ายย4วิวก็จะประมาณนี้ทุกคนจะบอกว่าตรงเนี้ยย3อ่ะมันเป็นของมหาวิทยาลัยยาแล้วเนี่ย
อะไรขายยับ
ไอ้ย3อ่ะมันเป็นของมหาวิทยาลัยพายัพเขาดูแลอยู่แต่ว่าเข้าไปนอนในนี้ก็ได้นะเข้าไปนอนในนี้ก็จะเสียเพิ่มอีก100 บาทค่ากางเต็นท์ไปดูกันไหมไปพาไปดูทางเข้ามาในย3ก็เป็นอย่างนี้เป็นทางลงไปลึกเหมือนกันนะเนี่ยนี่ตรงนี้เป็นลานกางเต็นท์ย3มันจะเป็นแบบพื้นที่ปรับให้นี่มีห้องน้ำเขาบอกถ้าลงมาข้างๆนี้จะมีสระว่ายน้ำนี่เดินลงมาสุดทางตรงย3จะมีสระว่ายน้ำเป็นอย่างนี้ <laughs> ใครอยากมานอนย3ก็ได้นะ 10:30ฝนตกเดี๋ยวเราเดินลงกันก่อนนะเดี๋ยวไปเจอกันอีกทีข้างล่างเอาเราไปปั๊มสแตมป์เลยแล้วกันเนาะฝนตกเราไม่ถ่ายแล้วกล้องเราไม่อยู่แล้วครับเขาบอกว่าเหนื่อยไหมโอกาสหน้าเชิญใหม่ <laughs> มาดิเรามาถึง
มาไหมมาไหม
10:55 เดินเท่าไหร่นะ
40 กว่านาที
ฝนตกไงเลยเดินเร็วและทีนี้เดี๋ยวเรารอรถเราไม่เดินไปแล้วเรารอรถไปในตรงข้างที่ศูนย์บริการข้างบนมีจุดชมวิวสวยเนาะอันนี้คือรถที่เราจะนั่งลงถ้าใครไม่นั่งลงก็เดินลงตามทางรถเลยนี่ถ้าใครเดินจะมีทางเท้านี่เดินเดินถ้าไม่อยากเสียตังค์ก็เดินลงมาก็เคลียร์เงินนี่มีที่ปั๊มชาร์จด้วยอยู่ข้างๆร้านค้าสวัสดิการค่ารถคนละ50 บาทแต่ถ้านั่งจากบนนั้นไปสถานีรถไฟเลยคนละ100เราจะมาสแตมป์วันนี้กันนะครับขึ้นแล้วได้แล้วฝนตกด้วย <laughs> สำหรับวันนี้เราไปแล้ว บ๊ายบาย ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์ กด subscribe กดกระดิ่งกันด้วยปั๊มและอุทยานที่3แล้ว เดี๋ยวไปนั่งรถไฟกลับสุโขทัยแล้ว บ๊ายบาย อย่าลืมนะกูจะหนีเที่ยวและ